สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ หลังกินมื้อกลางวันเรียบร้อย หลงเหิงก็พาไปเซียงซิว เดินไปที่โถงรับรองด้วยท่าทางเรื่อยเฉยเล่ากับพาไปเดินเล่น เมื่อไปถึงก็เห็นมีคนไม่กี่คน นั่งคุกเข่ารออยู่ก่อนแล้ว ไปเซียงซิวความจำดี นางจำได้ทันทีว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่จวนแน่ พวกเขาเป็นใครเจ้าคะไปเซียงซิวเอียงหน้า ไปกระซิบถามหลงเหิง คิ้วนางขมวดแน่น กลุ่มคนตรงหน้า มีทั้งหมดสามคนด้วยกัน หนึ่งหญิงอาวุโสกับสองบ่าวรับใช้ ทั้งหมดมีใบหน้าเศร้าสร้อย พวกเจ้ายกเก้าอี้มาให้พระชายาด้วย บ่าวรับใช้รีบไปยกเก้าอี้มาสองตัว เพราะถึงอย่างไรก็คงดูไม่เหมาะ หากใครเห็นว่าท่านอ๋องยืนในขณะที่พระชายานั่งบนเก้าอี้ด้านข้าง สองสามีภรรยาจึงตัดสินใจนั่งบนเก้าอี้กันทั้งคู่ ถึงจะดูไม่ค่อยเป็นทางการนัก ทว่าไปเซียงซิวก็ทำตาม เพราะนางเดาไม่ออกเลยว่าเกิดอะไรขึ้น นางจึงได้แต่แสดงท่าทางแบบเดียวกันกับหลงเหิง นี่สินะที่เรียกว่าคู่สามีภรรยา น้ำตาไหลอาบแก้มหญิงอาวุโส เมื่อเห็นผู้ที่น่าเกรงขามทั้งสอง ปรากฏตัวขึ้น นางรีบทำความเคารพ ท่านอ๋องได้โปรดเมตตาและให้อภัยคุณหนูของพวกเราด้วย นายท่านและหลินฮูหยิน ยินดีชดใช้และขอซื้อใบคาทาสของคุณหนูในราคาตามที่ท่านอ๋องต้องการเพคะ งั้นหรือพระชายาเจ้ามีความเห็นว่าอย่างไร ข้าไม่ ท่านอย่าโยนคำถามแบบนี้มาได้ไหม เพราะอย่างไรความเห็นของข้าก็ต้องเป็นที่สุดอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ไปเซียงซิวแอบกรอกตา แล้วตอบท่านอ๋องไปด้วยวาจาสำรวม เรื่องนี้ท่านอ๋องควรเป็นผู้ตัดสินใจนะเจ้าค่ะ ผู้ชายทุกคนก็อยากจะได้รับการยกย่องไม่ใช่หรือ ข้าจะทำให้เขาตัวพองที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย หลงเหิงเองก็เห็นว่าคำพูดของนางสมเหตุสมผล เพราะคำตอบเนี้ยเข้าทางเขาอยู่แล้ว ซ้ำยังทำให้เขารู้สึกดีอย่างประหลาดเลยทีเดียว เจ้ารอดูได้เลยแม่สาวน้อย ได้เอาละหากตระกูลหลินปรารถนาจะซื้อใบคาทาสนั่นก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ หลงเหิงตอบ แสดงให้เห็นถึงความปราณีอยู่บ้าง ไม่จริงใช่ไหมท่านจะเอากระดาษแผ่นนั้นให้พวกเขาง่ายๆงั้นหรือ หากยายนั่นได้กลับบ้านต้องก่อเรื่องมากมายตามมาอีกแน่นายท่านจะต้องไม่ลืมความเมตตาและความใจกว้างของท่านอ๋องแน่นอนเพคะได้โปรดบอกบ่าวมาเถิดว่าท่านอ๋องมีความประสงค์สิ่งใดตอบแทนข้อเสนอของข้าก็ไม่ได้ยุ่งยากมากข้าต้องการทรัพย์สมบัติทั้งหมดของตระกูลหลินรวมถึงคฤหาสน์และบรรดาบ่าวรับใช้ในจวนทุกคน อีกทั้งข้าอยากให้ใต้เท้าหลินลาออกจากตำแหน่งกลับไปยังบ้านเกิดอย่าได้ย่างกลายมาที่เมืองหลวงอีกนับแต่บัดนี้ อะไรนะเพคะ หญิงอาวุโสผงะทันทีเมื่อได้ยินที่ลี่อ๋องพูด นางไม่นึกว่าเขาจะยื่นข้อเสนอที่ไร้สาระโดยการขอสมบัติทุกอย่างจากนายท่านของตนได้ คำพูดข้าชัดเจนแล้วใต้เท้าหลินจะต้องจ่ายตามนี้หากอยากได้ลูกสาวคืน ออกไปได้ ท่านอ๋องท่านอ๋องเพคะอย่าทำแบบนี้เลยเพคะ อย่างช้าสุดคืนพรุ่งนี้ที่ข้าจะรอ ท่านอ๋องนายท่านของพวกเราปรารถนาจะได้คุณหนูกลับไปจริงๆนางยังเด็กไม่รู้ภาษาท่านได้โปรดอย่าถือโทษนางเลยเพคะ โยนพวกเขาออกไป เพียงแค่โบกมือครั้งเดียวพวกบ่าวรับใช้ก็โยนตัวหญิงอาวุโสกับบ่าวที่ติดตามมาออกไปนอกประตูจวนท่านอ๋องพวกเราทำแบบนี้จะดีหรือเจ้าคะใต้เท้าหลินไม่มีทางยอมทำตามข้อตกลงแน่ ข้าไม่ได้อ้อนวอนขอให้เขายอมทำตามข้อตกลงเช่นกัน ประหลาดจริงทำไมเขาไม่มาขอลูกสาวคืนด้วยตนเองล่ะเจ้าคะ ฮองเต้ออกราชโองการให้ตระกูลหลินตัดความสัมพันธ์กับหลินเซียนจืออย่างเด็ดขาด พวกเขาไม่มีทางมาพบหน้ากันได้อีก อ้ออย่างนี้นี่เอง เพราะสาเหตุนี้ที่ทำให้ใต้เท้าหลินไม่ได้มาด้วยตัวเองแม้กระทั่งหญิงอาวุโสเมื่อครู่ก็ยังถูกส่งมาอย่างลับๆแล้วคุณหนูหลินล่ะเจ้าคะได้ข่าวว่าเมื่อคืนนางโวยวายหนักมาก เจ้าไม่ต้องกังวล นางไม่มีทางทำเสียงเอะอะได้อีกแน่ รอยยิ้มของหลงเหิงทำเอาไปเสียงซิวรู้สึกเสียวสันหลังว่า เจ้าอยากรู้ไหมว่าทำไม เอออยู่ๆก็ไม่อยากรู้แล้วเจ้าค่ะ หลงเหิงเองก็ไม่ได้บังคับนางในเรื่องนี้เพียงพูดแค่ว่าอีกไม่นานเจ้าก็จะรู้เอง ไปเซียงซิวจึงสอบถามสถานการณ์อื่นๆในตอนนี้ แล้วที่เมืองหนิงล่ะเจ้าคะ พวกทหารถอนกำลังกลับไปที่เมืองหนิงแล้ว ทว่ายังไม่กลับเมืองหลวง เพราะพวกเขาเกรงว่าข้าศึกจะทำอะไรขึ้นมาอีก เรื่องเนี้ยฮ่องเต้ยินยอมแล้ว แต่ขณะเดียวกันเขาก็ดึงอำนาจที่ข้ามีทั้งหมดในเมืองหลวงกลับไป ฮ่องเต้คงอยากให้หลงเหิงอยู่เฉยๆ ในเมืองหลวงสินะ ฮ่องเต้ทำได้แต่เรื่องใจแคบพวกนี้สินะ แล้วเขาทำอย่างไรอีก ไปเซียงซิวมองหลงเหิงอย่างอยากรู้คำตอบ จนกระทั่งเขาเริ่มต้นอธิบาย ฝ่าบาทส่งแม่ทัพสองคนที่เป็นคนของเขาไปที่เมืองหนิง แต่ข้าสังหรณ์ว่าพวกเขาคงไม่ได้รับการต้อนรับที่ดีนัก ทำไมล่ะเจ้าคะ เพราะข้าสั่งไว้แล้วว่าให้ต้อนรับใครก็ตามที่มาแทนข้าอย่างเต็มที่ แต่หลงอ๋องก็อยู่ที่นั่นนะเจ้าคะ เขาจะกลับมาเมืองหลวงในไม่ช้า อ๋องผู้นี้อาจจะดูซื่อๆ ไม่ใช่คนที่ทะเยอทะยาน แต่เขามีอะไรมากกว่าสิ่งที่เห็นด้วยตา เป็นนักฉวยโอกาสชั้นยอดเชียวละ ฉวยโอกาสงั้นหรือ สถานการณ์ตอนนี้ ฮ่องเต้เป็นผู้มีอำนาจในการปกครองแผ่นดิน ในขณะที่ข้าคุมอำนาจทางการทหารไว้ หากข้าคิดจะก่อกบฏขึ้นมา หากวัดจากกองกำลังที่ฮ่องเต้มีในมือ เขาจะสามารถแข็งขืนอยู่ได้อย่างมากก็สามปี หลังจากสามปีไปแล้ว บ้านเมืองนี้ก็จะปกครองด้วยตระกูลหลงของข้า หลงเหิง แต่หากทำแบบนั้น ในระยะสามปีนี้ข้าศึกก็อาจจะหาโอกาส จู่โจมในยามที่เรากำลังอ่อนแอ แคว้นเราจะเสี่ยงกับการถูกแคว้นอื่นเข้ามารุกราน นั่นก็จริง แต่ข้าก็ยังเป็นห่วงว่าฮ่องเต้จะต้องลิดรอนอำนาจทางการทหารของท่านอ๋องแน่ หากพวกเราไม่ทำอะไรสักอย่าง เมื่อถึงเวลานั้น ครอบครัวของเราจะต้องพบกับความวิบัติ ไปเซียงซิวเอ่ย สีหน้าเคร่งเครียด ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเลือกทางใดก็ล้วนอันตรายทั้งสิ้น นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าคิดหาทางออกเอาไว้แล้ว ระหว่างที่เราอยู่ที่เมืองหนิง ข้าได้ชักจูงแม่ทัพนายกองทุกคนมาเป็นพวกแล้ว ตอนนี้ครอบครัวของพวกเขาค่อยๆย้ายไปที่เมืองซู ไปเซียงซิวพูดไม่ออก ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบกว่าๆเองนะ เขาคิดเรื่องที่ซับซ้อนขนาดนี้ได้อย่างไร ข้ามีเมียมีลูกมีท่านแม่ มีครอบครัวจึงไม่อาจนิ่งดูดายได้ ข้าคิดไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่ตระหนักได้ว่าอำนาจทางการทหารนั้นอยู่ในมือข้าเป็นหลัก หลงเหิง ขอบคุณมากนะเจ้าค่ะ ไปเซียงซิวได้แต่กอดเขาเอาไว้แน่น ในขณะที่นางแทบจะพูดอะไรไม่ออก ไปเซียงซิวมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว แต่ไม่ใช่นางเพียงคนเดียวที่รู้สึกเช่นนั้น ฮูหยินผู้เฒ่าเองก็สุขใจไม่แพ้กัน สำหรับฮูหยินผู้เฒ่าแล้ว การที่มีบุตรชายเก่งกล้าเป็นที่พึ่งพิงของครอบครัวได้ มีลูกสะใภ้ที่แสนจะทำตัวติดดิน แล้วยังมีหลานชายที่ไม่ดื้อไม่ซนอีก นางจะอยากได้อะไรมากไปกว่านี้อีกเล่า ส่วนตัวนางเอง ตอนนี้สุขภาพร่างกายก็ดีขึ้น จนทำให้อารมณ์แจ่มใสตามไปด้วย ช่วงนี้นางไม่ค่อยมีเวลายุ่งกับเรื่องภายในจวนนัก เพราะมัวแต่ทุ่มเทเวลาให้กับหลานชาย การดูแลเด็กเป็นเรื่องที่ต้องเอาใจใส่ และยิ่งหากเป็นเด็กที่ต้องประคบประงม ก็จะยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่ อันที่จริง ฮูหยินผู้เฒ่าจะต้องเป็นคนจัดการเรื่องหลินเซียนจือ แต่เพราะหลงหลินไม่สบาย ฮูหยินผู้เฒ่าจึงตัดสินใจ ยกหน้าที่นี้ให้คนอื่นแทน ความรับผิดชอบนี้เปลี่ยนมือมาเรื่อยๆ ในที่สุดก็ตกมาอยู่ในมือไปเซียงซิวจนได้ ซึ่งนั่นทำให้นางรู้สึกไม่ค่อยดีนัก นางไม่เคยชินกับการต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินชะตาชีวิตของคนคนหนึ่ง แต่หน้าที่นี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะหลีกเลี่ยงได้ ถึงหลงเหิงจะคอยเป็นที่ปรึกษาในการจัดการเรื่องนี้ให้นาง ทว่าเขาก็ทำเพียงนั่งข้างๆ ด้วยรอยยิ้มเบาบางเช่นเดิม มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคิดอะไรอยู่ ทำอย่างไรดีเจ้าคะ ใต้เท้าหลินไม่ได้ส่งใครมาอีกเลย เมื่อวานตอนบ่ายใต้เท้าหลินก็ส่งคนมาอยู่หรอก ทว่าพวกเขาไม่มีทีท่าจะยอมรับข้อเสนอของหลงเหิง อีกทั้งตระกูลหลินก็ไม่มีใครออกหน้ามาช่วยเจรจาให้ จึงต้องยอมแพ้ไป หากจะพูดตามตรงก็คือ ใต้เท้าหลินเลือกหน้าที่การงาน ความมั่งคั่งและอำนาจมากกว่าลูกสาวตัวเอง ซึ่งน่าจะเป็นการตัดสินใจตามหลักเหตุผล เพราะเขาไม่ได้มีแค่บุตรสาวคนนี้คนเดียว แต่เขายังมีบุตรชายและคนทั้งตระกูลที่ต้องนึกถึง คงไม่สามารถเสียสละตระกูลหลิน เพียงเพื่อลูกสาวคนเดียวได้ หากหลินเซียนจือรู้ถึงการตัดสินใจของบิดาในครั้งนี้ ไม่รู้ว่านางจะคิดอย่างไร ขายนางซะ เราขายนางหรือ เท่านั้นหรือเจ้าคะ ถ้าเจ้าอยากจะเก็บนางไว้รับใช้ก็ได้ หรือนึกอยากจะทรมานนางเล่นเมื่อไรก็ตามใจ ไปเซียงซิวไม่ใจกล้าพอจะเก็บคนแบบนี้ไว้ใกล้ตัว เพื่อทรมานเล่นหรอก ได้ถ้าเช่นนั้นก็ขายแล้วกัน การขายหลินเซียนจือคงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด อีกฝ่ายจะได้ออกไปจากชีวิตนางเสียที แต่โชคไม่เข้าข้าง กลับมีอีกปัญหาหนึ่งรอให้ต้องจัดการ หลังจากซุนมัวมั่วออกไปแจ้งข้อมูล เรื่องการขายทาสคนใหม่กับหอคณิกาต่างๆแล้ว ปรากฏว่ามีเจ้าของหอคณิกาที่ให้ราคามามากมาย เมื่อได้ยินข่าวว่าหลินเซียนจือจะถูกขายในวันนี้ ผู้ที่ติดต่อมามีมากเสียจน กระทั่งซุนมัวมั่วไม่แน่ใจว่าจะขายให้ใครดี ซุนมัวมั่วเคยเป็นบ่าวรับใช้ที่ทำงานทั่วไปในจวนมาก่อน และได้รับการเลื่อนขั้น เมื่อตอนที่หลงเหิงและไปเซียงซิว อยู่ที่เมืองหนิง หมัวมั่วผู้นี้ทำงานได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ฮูหยินผู้เฒ่าไว้ใจนางค่อนข้างมาก ซึ่งตัวนางเองก็เก่งพอตัว มิเช่นนั้นฮูหยินผู้เฒ่าคงไม่เลื่อนขั้นให้ ดูได้จากวิธีแก้ปัญหาในตอนนี้ เห็นได้ชัดว่าเรื่องของหลินเซียนจือไม่ยากเกินกว่าที่นางจะจัดการได้ นำตัวเข้ามาให้หมด ซุนมัวมั่วมองไปทางลี่อ๋อง ท่านอ๋องทำตัวเหมือนคนนอกที่คอยมองอยู่ห่างๆ เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการมองชายาของตัวเองจัดการเรื่องนี้ นางจึงเรียกตัวแทนจากหอคณิกาต่างๆเข้ามา เป็นผู้หญิงห้าคน ทั้งหมดแต่งหน้าจัดจ้าน เดินเรียงแถวเข้ามาในห้องโถง ด้วยท่าทางสงบเสงี่ยม ไม่กล้าก่อเรื่อง พอเข้ามาถึงด้านในก็คุกเข่าลงต่อหน้าท่านอ๋อง และพระชายาทันที พวกเจ้าลุกขึ้นได้ รออยู่ด้านข้างก่อน เย่หมัวมั่วรู้ดีว่าหน้าหญิงของตนไม่รู้ว่าต้องสั่งการอย่างไร จึงออกหน้าช่วยหญิงทั้งห้า ยืนอยู่ด้านข้าง น้ำหอมจากแป้งผัดหน้าและเครื่องสำอาง โชยกลิ่นฉุนออกมาจากตัว เพราะไปเซียงซิวไม่ได้พักผ่อนมากพอในช่วงสองวันมานี้ ประสาทสัมผัสทั้งห้าจึงไวเป็นพิเศษ นางยกมือขึ้นกุมขมับ รีบเบือนหน้าไปทางอื่น นำตัวคุณหนูหลินมา อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ไปเซียงซิวเผลอยืดตัวตรง เมื่อตัดสินใจได้แล้วว่า จะทำให้คุณหนูหลินหุบปาก ไม่ว่านางพร่ำพูดอะไรออกมาก็ตาม เพราะถึงยังไงนางก็เป็นฝ่ายชนะ ในสงครามระหว่างนางเอกกับนางร้ายครั้งนี้อยู่ดี แต่พอไปเซียงซิวเห็นหลินเซียนจือชัดๆ ตอนที่อีกฝ่ายถูกลากเข้ามาที่โถงด้านหน้า ก็พบว่านางแต่งตัวได้ดี แต่ว่าใบหน้าดูบวมๆเล็กน้อย ตอนนั้นก็ไม่เห็นความผิดปกติ แต่อย่างใด นางยังคงดูเป็นผู้หญิงแบบที่ผู้ชายพึงพอใจ ไปเซียงซิวรู้ได้ทันทีว่า เหตุใดบรรดาหอคณิกาจึงแย่งกัน เพื่อซื้อตัวนาง ชัดเจนว่าหลินเซียนจือคนเดียวก็น่าจะทำรายได้ให้มากอยู่ เป็นตามที่คาดคิด แววตาของทุกคนลุกโพลงเมื่อเห็นคุณหนูหลินตัวจริง ยังไม่มีใครกล้าพูดอะไรตอนนี้ เพราะอย่างไรท่านอ๋องและพระชายาก็จะเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะขายให้ใครอยู่ดี ไปเซียงซิวกำลังจะเริ่มพูด ทันใดนั้นหลินเซียนจือก็พุ่งเข้าหาและพยายามจะทำร้ายนาง แววตาหลินเซียนจือแดงก่ำ ท่าทางข้างแค้นอย่างที่สุด อีกฝ่ายคงคิดว่าเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะได้สังหารไปเซียงซิว แต่ก็โดนบ่าวรับใช้สองคนรั้งตัวเอาไว้ได้ บ่าวทั้งสองจับหลินเซียนจือแน่น จนอีกฝ่ายสะบัดตัวไม่หลุด จากนั้นก็กดบ่าบังคับให้คุกเข่าลง แต่น่าแปลกเพราะระหว่างที่มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น กลับไม่มีคำพูดหลุดออกมา จากปากหลินเซียนจือเลยสักคำ ตอนนี้เองที่หลงเหิงตัดสินใจว่า ถึงเวลาที่เขาจะต้องพูดแล้ว นางพูดไม่ได้อีกต่อไปแล้วเพราะถูกตัดลิ้น นางคงไม่สร้างปัญหาให้พวกเจ้า แต่หากนางก่อเรื่องเมื่อไหร่ก็พาตัวกลับมาที่นี่ แล้วทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเอง หลงเหิงพูดเสียงเหนื่อยราวกับไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ไปเซียงซิวถึงกับหน้าเหวอทันที คุณพระเอกมันใช่หรือที่ทรมานนางเอกขนาดนี้ ถึงนางเอกจะสมควรได้รับโทษ แต่ก็น่าจะเป็นนางร้ายอย่างข้าที่เลือกว่าอีกฝ่ายควรจะได้รับโทษอย่างไรไม่ใช่หรือ เพราะคนที่ถูกทำร้ายน่ะคือข้านะ เอาล่ะฟังให้ดี ใบคาทาสของหลินเซียนจืออยู่ตรงนี้แล้ว โฉมงามเช่นนางไม่ได้มีดาดดื่น พวกเจ้าที่มาที่นี่คงรู้ดีอยู่แล้ว ในเมื่อพวกเจ้ามากันหลายคน ข้าก็ไม่รู้ว่าควรจะขายให้ใคร ดังนั้นเพื่อให้ง่ายขึ้น ข้าจึงตัดสินใจใช้การประมูลราคา เริ่มต้นที่ ห้าพัน ตำลึง นางจะถูกขายให้คนที่เสนอราคาสูงที่สุด ไปเซียงซิวเอ่ยเสียงเรียบ คิดว่าวิธีนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว หลินเซียนจือไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า จะมีวันที่นางต้องถูกขายเหมือนกับเป็นสิ่งของ โดยเฉพาะขายให้หอคณิกา นางโมโหมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นางพยายามส่งเสียงมองไปทางลี่อองด้วยสายตาอ้อนวอน หวังจะให้หลงเหิงช่วยนางเป็นครั้งสุดท้าย เพราะอย่างไรหลงเหิงก็เคยช่วยชีวิตนางมาแล้วในอดีต แต่นางกลับได้เห็นเพียงสายตาเยียบเย็นจากเขาเท่านั้น ตั้งแต่หลินเซียนจือเติบใหญ่เป็นสาวมา ก็มีแต่ชายหนุ่มมาลุมล้อมคอยเอาอกเอาใจ ทุกคนชื่นชมในรูปโฉมและจิตใจที่ดีงามของตน นางเชี่ยวชาญด้านตำรา เขียนโคลงกลอนได้เป็นที่ประทับใจ แก่ผู้ที่ได้พบเห็น นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้นางเข้าใจไปเองว่า แค่นางร้องขอ ผู้ชายทุกคนก็จะต้องช่วยนาง โชคร้ายที่สิ่งเหล่านี้ไม่มีทางจะเกิดขึ้นในวันนี้ พวกผู้ชายก็มีแต่บ้ากามต่ำช้า แม้ไปเซียงซิวจะรู้สึกว่าเรื่องนี้ไร้ศีลธรรม แต่นางก็อดหนักใจไม่ได้เมื่อเห็นสายตาที่นางเอกมองหลงเหิง เริ่มเสนอราคามาได้ ตัวแทนจากหอคณิกาจึงเริ่มเสนอราคาทันที ราคาค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ จาก ห้าพัน ขึ้นไปเป็น เจ็ดพัน ทุกคนต่างแย่งกันในราคาที่สูงกว่า เพื่อตัดหน้าคู่แข่ง ท้ายที่สุดแล้วหอคณิกาที่มีชื่อว่าหวังชุนโล ก็เสนอราคา แปดพัน ตำลึง เป็นค่าตัวหลินเซียนจือ ราคาเนี้ยค่อนข้างสูง คนที่เหลือรู้ดีว่าหากเสนอราคามากกว่านี้ ก็คงจะเป็นการยากกว่าจะได้ทุนคืน ราคาประมูลจึงจบลงที่ แปดพัน เอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ จากนางเอก จากนางเอกที่มีชีวิตแบบเออนางร้ายอย่างตัวของไปเสียงสิวเข้าไปแล้วมีความกลัวมากเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้นางต้องเสียชีวิตด้วยน้ำมือของหลงเหิงนั้นตอนนี้กลายเป็นว่าอยู่ในการตัดสินใจของตัวของพระเอก แล้วก็นางเอกของพวกเราไปเซียงซิวอีกด้วยนะคะ ที่จะจัดการขายให้กับหอคณิกาไหนอะไรยังไงเหมือนกับตัดสินชีวิตต่อไปนี้ของทางด้านหลินเซียนจือจริงก็บทก็โหดเหมือนกันเนาะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็ยังเหลืออีก part หนึ่งก็ไม่นานเท่าไหร่เพื่อนๆค่ะเรื่องนี้จะจบละ ก็จะเป็น part ที่พระเอกของพวกเราแหละจะได้ครองบัลลังก์นะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเส้นทางในการจะขึ้นครองบัลลังก์แล้วก็ทำให้ไปเซียงซิวของพวกเรากลายเป็นมารดาของแผ่นดินนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็นางเอกของพวกเรานั้นจะต้องกลับไปที่โลกปัจจุบันของนางหรือเปล่าก็เป็นสิ่งที่ต้องลุ้นกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ